สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ และคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวความรู้สึกหลังดูหนังเรื่อง Remember 15 ep สามสี่ นะครับ แล้วก็วิเคราะห์หาฆาตกรกันต่อเลยนะครับผม รอบ ep สามสี่ นี้นะครับผมมองเลยนะครับว่าแม่งเดือดมากๆครับ คือมันมีคู่หนึ่งเนี่ยฆ่ากันนี่เห็นกันจ่าๆเลยนะ แล้วตอนนี้ฆ่ากันเนี่ยหนังเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้แบบฉากอื่นล้มนะ เห็นเป็นแบบตรงๆคือหน้าเละแฟบลงไปเลยอะเออแม่งก็ทำให้ผมนึกถึงหนังยุคแบบปี แปดสิบ เก้าสิบ เหมือนกันนะที่แบบเหมือนแบบทำ prop ขึ้นมาเพื่อจะให้เห็นฉากการฆาตกรรมแบบนี้อ่ะแล้วมันก็มีฉากที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ยล้มแล้วก็มีไม้เนี่ยแทงเข้าไปในลูกตาแล้วก็มีเลือดไหลออกมาเต็มเลยนะซึ่งโอ้โหคอหนังสยองขวัญเนี่ยอย่างผมเนี่ยก็คือชอบมากเลยนะผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะโชว์นะให้เปิดบาดแผลไปเลยอย่างหนังบางเรื่องเนี่ยถ้ามีตัวละครบาดเจ็บที่ตาเงี้ยก็อาจจะแบบเอามือมาบังๆมีเลือดไหลอะไรเงี้ยแบบจะพยายามจะปิดๆเนี่ยแต่นี่คือแม่งโชว์เห็น Special Effect ที่เขาทำ makeup ขึ้นมาเลยเออก็ถือว่าสะใจดีนะครับและความลับของตัวละครบางคนเนี่ยก็เริ่มเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆจากที่เราเห็นว่าเออไอ้พวกกลุ่มเด็กมันรักกันดีเฮ้ยแต่จริงๆแม่งก็มีความอิจฉาริษยาความเกลียดกันอยู่ด้วยบางกลุ่มเนี่ยก็เริ่มที่จะวิเคราะห์เริ่มที่จะปั่นแล้วว่าเฮ้ยไอ้คนนั้นแม่งน่าจะเป็นคนไม่ดีนะไอ้คนนั้นน่าจะเป็นฆาตกรนะคราวนี้เนี่ยมันเลยทำให้กลุ่มที่ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่อยู่แล้วเนี่ยเกิดความไม่ไว้วางใจกันหนักมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะฮะและแม้แต่พวกเดียวกันเองเนี่ยก็เริ่มแตกด้วยมันก็เลยผมว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวใครตัวมันและไม่มีใครก่อกลุ่มกับใครทั้งนั้นนะครับซึ่งไอ้ความลับดำมืดที่เปิดเผยออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นถึงขนาดแรงจูงใจที่ใช้ฆ่าคนอื่นได้แต่อย่างน้อยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ของแต่ละกลุ่มเนี่ยมันเริ่มระหองระแหงกันนะแต่ในความสนุกของ ep สามสี่ นะครับมันก็มีหลายซีนหลายเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะหนังมันตั้งใจหรือว่าจงใจมากเกินเลยไปหรือเปล่าที่จะเหมือนกับ fan service คนดูหรืออาจจะเป็นเพราะว่าหนังเนี่ยดำเนินเรื่องไปอย่างรวดเร็วหรือเปล่าเขาจึงรีบรวบรัดบางซีนบางความสัมพันธ์ให้ไวขึ้นหรือถ้าจะมาบอกว่าอ้าวก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในเส้นของเส้นแบ่งความเป็นความตายแล้วรู้สึกยังไงก็ต้องเผยออกมาเลยแต่คราวนี้เนี่ยในตอน อี พี หนึ่งหรือว่าสองเนี่ยเขายังไม่ได้มี hint อะไรมากมายให้เรารู้มันก็เลยแบบอยู่ๆจะใส่ fan service เข้ามาก็ใส่มาทันทีมันก็เลยแอบแบบ มาดูยัดเยียดไปนิดนึงนะครับผมสำหรับผมนะแล้วก็ฉากอุบัติเหตุนะครับอย่างเช่นตอนที่โฟนเนี่ยมันปัดมือแล้วก็มีดเนี่ยไปปาดคอเปโตเนี่ยซึ่งผมว่ามันก็ดูแปลกๆเหมือนกันนะเพราะว่าตัวโฟนเนี่ยคือตัวเล็กมากๆเลยแล้วเปโตเนี่ยตัวโคตรสูงนะและไอ้ตอนปาดเนี่ยเขาก็เหมือนแบบปาดอยู่แค่ในระดับอกนะแต่แบบมึงไปปาดคอได้ไงวะ <laughs> เออแล้วก็เป็นแบบเป็นแนวแบบค่อนข้างสวยด้วยนะเห็นชัดๆอะไรเงี้ยอ่ะแล้วอย่างอีกซีนนึงที่เจลกับโฟนเนี่ยมันทะเลาะกันแล้วไอ้เจลเนี่ยแม่งก็เหมือนแบบปัดตัวโฟนกระเด็นไปแล้วโฟนเนี่ยแม่งก็เหมือนแบบกระเด็นแบบหมุนตัว เอาตาเข้าไปรับไอ้ตรงแท่งไม้ที่ยื่นมาพอดี ซึ่งผมว่าไอ้ซีนอุบัติเหตุทั้งสองอันนี้เนี่ยมันดูจงใจใส่ให้เกิดเรื่องเกิดราวไปสักหน่อยนะฮะ แล้วก็ ภาพอะไรที่ออกมาเนี่ยมันก็ดูแข็งๆด้วยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ คนในกลุ่มเนี่ยเริ่มการไม่ไว้วางใจกันมากขึ้นนะนะและยิ่งตอนท้ายเนี่ยไลลามันก็โผล่มาอีกแล้วนะครับจนเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะว่าไลลาเนี่ยจะมีชีวิตอยู่จริงๆหรือว่าเป็นเพียงวิญญาณกันแน่นะครับผมก็ ถือว่าสนุกมากๆครับผมก็รอดูตอนต่อไปเลยนะครับห้ากับหกครับอ่ะและตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำตัวเป็นนักสืบค้นหานะครับว่าใครเนี่ยที่เป็นคนฆ่าไลลาแล้วก็ฆ่าเพื่อนบนเกาะนะครับโดยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็เก็บมารวบรวมจนถึง อี พี สี่ นี้นะครับผม อ่ะไปดูพร้อมกันครับ คือใน อี พี นี้เนี่ยผมว่ามันมีตัวละครที่ เขาเปิดเผยมากขึ้นนะก็คือ ตัวละครทั้งสี่ตัวนี้นะครับผมอย่างตัว น้องผมแดงเนี่ย เนี่ยคนนี้นะครับชื่อว่า โซน่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ อิจฉาไลลานะไอ้น้องโซน่าเนี่ย คือก็เก่งเรื่องคณิตศาสตร์โอลิมปิกเหมือนกันแต่โรงเรียนเนี่ยดันส่งตัวไลลาไปแข่งนะครับก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยอดอดโอกาสอะไรบางอย่างเราก็เพิ่งมารู้นะว่าตัวไลลาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่เหมือนแบบไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะพูดไม่เก่งโซน่าเนี่ยก็เหมือนชวนไลลาเนี่ยเข้ากลุ่มสรุปก็คือโซน่าเนี่ยทั้งทำตัวดีแล้วก็ทำตัวแย่กับไลลานะฮะอ่ะและตัวต่อมานะครับก็คือ ตัวนี้ครับที่มีชื่อว่า ไมล์ซึ่งไมล์เนี่ย ก็ทำดีกับ เนทอยากจะได้ทุนดูแลคนพิการ คราวนี้เนี่ยเนทมันรู้มันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย มึงแม่งมาทำดีกับกูเพราะว่าหวังผลประโยชน์จากกูเท่านั้นเหรอจากนั้นนี่มึงเนี่ยแม่งก็บางครั้งมานินทากูด้วยว่ากูมันอ่อนแอกูมันสำออยซึ่งคราวนี้เนี่ยเนทมันก็เลยแบบก็เลยโมโหไมล์นะครับตัวลิลลี่เนี่ยแต่มันก็มีหลายซีนนะที่ผมรู้สึกว่า โซน่าเนี่ยดูแปลกๆนะอย่างเช่นซีนนี้นะครับโซน่าเนี่ยมันไปบอกกับไลลาว่าเฮ้ยทำไมมึงทำกับน้องมึงเองแบบนี้ทำไมทำกับลิลลี่แบบนี้ไลลามันก็บอกว่าฮะน้องกูไปฟ้องมึงเหรอโอ้ยแม่งปากดีเหลือเกิน ขี้ฟ้องว่ะอะไรเงี้ยแล้วโซน่าก็บอกว่า กูก็เพื่อนมึงนะเว้ยมึงไม่คิดจะช่วยกูหน่อยเลยเหรอ ไลลาก็บอกว่ามึงก็สมควรแล้วนี่แล้วก็โดนโซน่าตบเพี้ยอ่าคราวนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่ามันพูดถึงเรื่องอะไรแต่น่าจะเป็นเรื่องการ เอ่อแข่งเลขโอลิมปิกหรือเปล่า แต่คราวนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าโซน่าเนี่ย จะต้องไปปกป้องลิลลี่ขนาดนั้น เออมึงมีความสัมพันธ์อะไรกับลิลลี่ โดยส่วนตัวหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมว่าโซน่าเนี่ย ชอบ ลิลลี่สิ่งที่ทำให้ผมคิดว่า มันจะเป็นแนว เลสเบี้ยนชอบกันแบบนี้เนี่ยเพราะว่า ในหนังเนี่ยตัวละครสองตัวนี้เนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ พอมา อี พี นี้ผมจำชื่อได้แล้ว เคน อ่ะ คนนี้ชื่อเคนกับเปโต แต่ผมก็ไม่แน่ว่าไอการจูบครั้งนี้เนี่ย มันเป็นการจูบเพราะว่า รักกันมานานแอบรักกันจริงๆ หรือว่ามันแค่เผลอใจกันแน่ เพราะว่าไอ้ตัวเคนเนี่ยมันก็บอก เฮ้ย ยังไงกูจะต้องปกป้องพวกมึงให้ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเปโตมันก็มีแผลที่คอแบบนี้นะ มันก็เลยอาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นหรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่านักแสดงทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาเคยเล่นบทแนวนี้กันมาก่อนหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ย โอ้โห แน่นอนเลยครับว่า fan service ชัวร์ๆเลยฮะ คู่นี้ก็ด้วยนะครับ ทั้งเจลโฟนนะครับ ตัวโฟนเนี่ยก็คือแอบชอบเจลมานานแล้วแบบจูบปากกันอีก มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าพอมันมี hint เรื่องแบบนี้เข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ตัว โซน่าเองเนี่ยก็อาจจะชอบลิลลี่ เพราะแบบออกหน้าออกตาปกป้องลิลลี่ขนาดนั้นนะนะ และก็ตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วด้วย ที่เวลาไอเจลโฟนเนี่ยแม่งมาหาเรื่องเนี่ย โซน่าแม่งก็จะแบบว่า อะไรวะ พวกมึงทำไมต้องไปหาเรื่องน้องวะ มึงเนี่ยตัวปัญหา ทำไมต้องอย่างนี้น้องวะ ทำไมต้องอย่างนั้นน้อง คือแบบ จะเห็นได้ว่าโซน่าเนี่ยปกป้องลิลลี่ตลอดเวลานะครับผม แต่ที่พีคจัดๆเลยเนี่ยก็คือ ไอพี่บิวเนี่ย แม่งน่าจะชอบเนทเฉยเลย เพราะว่ามันมีซีนที่เหมือนแบบไอพี่บิวเนี่ยเดินมาแล้วเห็นเนทกำลังยืนคุยกับคนอื่นแล้วก็แบบแม่งเป็นภาพ slow แบบซึ้งๆ เออนางในฝัน เอออารมณ์ประมาณนั้นน่ะ คือผมก็เลยคิดว่าไอพี่บิวเนี่ยแม่งชอบเนทหรือเปล่า แล้วมันก็มีอีกซีนนึงที่ เหมือนแบบ แก๊งเด็กผู้หญิงสี่คนเนี่ย เอ้ย แก๊งเด็กผู้หญิงสามคนเนี่ย เดินมาแล้วไอ้บิวแม่งก็บอกว่า เออ ผมขอคุยกับเนทหน่อยได้ไหม แล้วก็บอก เนทเป็นไงบ้าง เนทโอเคหรือเปล่า ซึ่งแบบ หึ มึงมาคุยอะไรพิเศษกับเนทคนเดียววะ กับไมค์กับโซน่ามึงไม่คุยอ่ะ เออ ก็เลยเป็นไปได้ไหมว่าชอบเนทเนี่ย ทั้งไลลาทั้งบิวเนี่ยมันเคยเป็นแฟนกันมาก่อน แล้วมึงกินรวบทั้งแก๊งนี้เลยเหรอ มึงนี่โหดจัดนะ แต่เนทเนี่ยก็แสดงออกค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าไม่ค่อยชอบบิวเท่าไหร่ อ่ะ และตัวละครต่อมานะครับก็คือโบโซนะครับผม ตัวนี้เองนะครับโบโซ ชื่อมันเท่จริง ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยมันก็แสดงออกมาชัดเจนเลยนะครับว่าแบบว่าชอบไมค์มาก คือว่าผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งไมค์ทั้งโบโซเนี่ยก็อาจจะชอบกันนั่นแหละ แต่พอไมค์มันรู้ตัวว่าแบบมันเป็นเนื้องอกในสมองเนี่ย มันก็เลยอาจจะเลิกกันหรือเปล่า อยากให้โบโซแบบมึงไปหาคนอื่นเถอะกูจะตายอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่คือ โบโซเนี่ยมันก็ชอบไมค์มากนะ ก็เลิกชอบไม่ได้ แต่มันก็มี เบาะแสบางอย่างที่ทำให้แม่งน่าสงสัยสุดๆเลยนะครับ กับไอโบโซเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพูดทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวรวบรวมไอเบาะแสที่น่าสงสัยไว้ทีหลังสุดทีเดียว เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออผมก็ชอบเขานะ เขาดูแบบเป็นคนดีนะครับ แต่ กลายเป็นว่า บิลกับแดนเนี่ยมันตีกันนะครับผม ตีกันนะฮะ แล้วแดนเนี่ยตาย ตายแบบตายแบบชัวร์ๆเลยอ่ะตายแบบด้วยน้ำมือของไอ้บิลที่แม่งเอาหินฟาดปึกปึกปึกเหมือนที่เราเห็นใน trailer นั่นแหละ ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเอ้ยไอ้ภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพแบบภาพฝันภาพในความคิดหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่เนี่ยคือเป็นภาพของจริงเลย คือแดนเนี่ยแม่งโดนทุบหัวแบะไปกับพื้นเลยนะครับผม แล้วแต่ซีนนี้ก็เป็นซีนที่ผมชอบนะซึ่งมันต่างจากตัวลิลลี่นะผมว่าที่ลิลลี่แค่จมน้ำไปเนี่ย ผมว่าไม่ตายหรอกอืมลิลลี่ไม่น่าตายเขียนไว้ก่อนแล้วคนแถวบนนะครับเคน อันนี้ เจล อันนี้ โฟนเจลกับเคนเนี่ย ก็ไม่ได้มีการทะเลาะอะไรกันมากนะก็ดูอย่างรักกันดีแต่อย่างโฟนกับโฟนกับเปโตเนี่ย มันเป็นแฟนที่เหมือนเปโตเนี่ย เวลาโฟนมันพูดอะไรเนี่ยเปโตมันก็จะไม่ค่อยเชื่อนะโฟนเนี่ยมันเป็นคนที่เห็นไลลาแล้วก็บอกทุกคนว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเห็นไลลานะไลลามันยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ตามฆ่าทุกคนหรือเปล่าอีเปโตก็บอกว่าเฮ้ยเธออ่ะ มันเป็นภาพหลอนไหมมันไม่น่าจะเป็นจริงไปได้นะ หรือว่าเวลาไอโฟนเนี่ยด่าอะไรพวกไอ้แก๊ง โซน่าเนทไมเนี่ย เปโตก็แม่งจะแบบว่าเฮ้ยพวกเธอเนี่ยไปเกลียดอะไรเขาขนาดนั้นว่าทำไมต้องไปแบบชิงชังอะไรขนาดนั้นซึ่งโฟนเนี่ยแม่งก็เลยแบบว่า มึงเนี่ยกูพูดอะไรมึงไม่เคยอยู่ข้างกูเลยเป็นแฟนกันนะแต่เหมือนไม่ค่อยจะมีความเห็นตรงกันสักเท่าไหร่อ่ะ เอาจริงโฟนเนี่ยมันก็ดูเหมือนอารมณ์แบบเป็น ขี้ฉาขี้ด่า ขี้นินทาอะไรแต่เปโตมันดูเป็นคนดีอ่ะอืมแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันมาคบกันได้ยังไงนะเขาดูแบบทั้งสองคนแม่งแบบ ดูเคมีในคนละขั้วเลยนะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับมันก็มีซีนที่เคนกับเปโตเนี่ย ดูดปากกันแล้วนะครับคือจูบกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ทั้งเจลทั้งโฟนเนี่ยก็คือแบบไม่อยากจะยุ่งกับผู้ชายของตัวเองแล้วนะครับแต่โฟนเนี่ยคือน่าจะชอบเจลแน่ๆนะเพราะดูจากน้ำเสียงสายตาการกระทำเนี่ยบอกว่าเฮ้ยกูรักมึงมานานแล้วนะเว้ยกูมองมึงมาตลอดแล้วก็เข้าไปกอดเข้าไปแบบ คือมันชัดเจนอะเพราะอย่างคู่ไอเปโตไอเคนเนี่ยมันแบบมันแค่มองตากันจูบกันอาจจะเป็นพลั้งเผลอหรือว่า อารมณ์ชั่ววูบอะไรเงี้ยแต่คือโฟนเนี่ยผมว่ามันชอบเจลชัวร์ๆนะครับแต่คือเจลเนี่ยไม่ได้ ดูไม่ชอบโฟนนะดูแบบกลุ่มเนี้ยแตกแล้วผู้ชายอยู่กับผู้ชายผู้หญิงอยู่กับผู้หญิงและทั้งสองคนข้างล่างเนี่ยทั้งโซน่าทั้งไมค์เนี่ยก็เริ่มออกมาแฉกันแล้วส่วนไมค์ก็ออกมาแฉโซน่าว่าโซน่าแม่งตอน ทำอยู่กับพวกเรานะทำเป็นว่าดีกับไลลาอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมึงก็อิจฉาไลลาไอ้โปสเตอร์ที่ไลลาเนี่ยมันได้ติดไว้ว่าเป็นนักเรียนยอดเยี่ยมดีเด่นเนี่ยโซน่าแม่งก็ไปฉีกออกมา <laughs> เอาจริงไอ้โปสเตอร์ที่เขาแปะโชว์ว่าแบบเป็นนักเรียนดีเด่นเนี่ยผมว่าหนังเขาเขาดูตั้งใจจะ เหมือนแบบ satire เสียดสีอะไรอย่างงี้อยู่เหมือนกันนะเพราะแบบโอ้มันใหญ่เกินไอ้รูปที่แปะซึ่งในการที่โรงเรียนเอารูปขนาดใหญ่มาแปะแบบนี้เนี่ยทั้งคนที่อยู่ในรูปเองหรือว่านักเรียนคนอื่นที่เห็นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้รู้สึกชอบก็ได้นะเออมันไม่ใช่ว่าจะชอบกันทุกคนนะครับผมแต่อย่างว่านะโรงเรียนมันได้ผลประโยชน์อะอ่ะจนถึงตอนนี้เนี่ยผมพูดถึงความสัมพันธ์ของคนในเกาะเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่ต่อจากนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเบาะแสคร่าวๆที่ผมจับได้ตอนที่ดูหนังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะอย่างรูปแรกนี้นะครับโซน่าเนี่ยในหนังพูดว่าเคยผ่านเรื่องแย่กว่านี้มาแล้ว มันก็ทำให้คิดว่าเรื่องแย่กว่านี้เหรอมีเรื่องแย่กว่านี้อีกด้วยเหรอวะนี่เพื่อนมึงฆ่ากันเนี่ยมึงยังไม่แย่สุดอีกเหรอแสดงว่าที่บ้านของโซน่าเนี่ย มันน่าจะมีปัญหาครอบครัวแน่ๆครับผมตอนที่เปโตรมันโดนปาดคอเนี่ยมันรู้วิธีหยุดแผลที่คอของเปโตรด้วยนะมันเป็นตัวละครที่ดูมีสติแล้วก็ช่วยเพื่อนได้เนี่ยก็เลยมองเอ๊ะหรือว่าพ่อหรือแม่ของโซน่าเนี่ย คือทำงานเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นทหารหรือเป็นอะไรหรือเปล่าที่ทำให้โซน่าเนี่ยมันรู้เรื่องราวการปฐมพยาบาลแบบนี้ไอ้อันสุดท้ายเนี่ยที่ทำให้เรารู้ว่าโซน่าอิจฉาริษยาไลลาเนี่ยเพราะว่า ไลลาเนี่ยได้ไปแข่ง แมตช์โอลิมปิก แล้วตอนแรกเนี่ยอาจารย์เขาบอกแล้วด้วยนะว่าจะให้ จะให้ตัวโซน่าไป แต่ด้วยความที่พ่อของไลลาเนี่ยเป็นเหมือนคนใหญ่คนโตอาจจะมีเงินทุนเยอะสนับสนุนโรงเรียนเยอะก็เลยให้ตัว ไลลาไปนะครับผมซึ่ง ในซีนตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ตัวโซน่าเนี่ยโกรธไลลามากนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมไปว่า รัก ลิลลี่หรือเป็นไปได้ไหมว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวละครใหม่โผล่มาอย่างตัวโซน่าจะมีน้องสาวมาก่อนแล้วน้องสาวตายไหมก็เลย เห็นตัวลิลลี่เนี่ยเปรียบเปรียบเป็นเสมือนน้องคนนึงอะไรเงี้ยเป็นตัวแทนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอ่ะและหลักฐานคำพูดต่อมานะครับแดนกับบิลเนี่ยมันจะเข้าไปฆ่ากันในป่านะครับแล้ว ไอ้บิลเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยลิลลี่เนี่ยมันก็แค่เห็นแดนไปแก้เงี่ยนเฉยๆเว้ยมันไม่ได้รักมึงนะเว้ยแดน ซึ่งไอ้คำพูดตรงนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าทำไมมันพูดแบบนี้นะแล้วมึงรู้ได้ไงว่าลิลลี่เป็นคนแบบนั้น หรือว่ามึง เคย ได้ ลิลลี่ซึ่งผมว่ามันเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าตัวลิลลี่เองเนี่ยก็เหมือนมีความอิจฉาพี่สาวอยากให้พ่อแม่เนี่ยมองตัวเองบ้าง ก็เลยอาจจะต้องการความยอมรับจากผู้ชาย อาจจะไม่ได้จากพ่อแต่อาจจะได้จากแฟนของพี่สาวไหมก็เลยเอาตัวเองเนี่ยไปพลีกายให้กับบิลหรือเปล่าและยิ่งไอตัวเคนเนี่ยแม่งก็รู้ความจริงทั้งหมดด้วยว่าไอ้บิลเนี่ยน่าจะเคย ทำอะไร ไม่ ดี กับลิน ลี่ ไว้แต่หนังเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เฉลยนะว่าไปทำอะไรไว้ตอนที่เจอหน้าบิลครั้งแรกเนี่ยก็ยังแบบยกมือว่าอ่ะพี่บิลสวัสดีครับแต่ตอนหลังเนี่ยแม่งเรียกมึงเลยนะเออเคนแม่งเรียกมึงเลย กก็แสดงว่าบิลเนี่ยมันต้องเป็นคนเหี้ยแหละและตัว บิลเองเนี่ยก็มองเนทเหมือนตกหลุมรักด้วยก็เลยแอบงงว่าจริงๆแล้ว ที่ไอ้บิลเนี่ยมันคบกับไลลาเนี่ยหรือว่าเพราะต้องการกวนตีนแม็กเฉยๆหรือเปล่าซึ่งเราก็จะสังเกตได้นะว่าถึงแม้ตัวลิลลี่เองจะมีอะไรกับแดนเนี่ย แต่แดนเนี่ยก็เป็นคนเริ่มเกมรุกก่อนตลอดเลยแล้วพอ เสร็จกันแล้วเนี่ยแดนมันก็เหมือนแบบอยากจะดูแลอยากจะรักลิลลี่นะแต่ลิลลี่มันก็เออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนนะเออก็เป็นไปได้ว่าลิลลี่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รักแดนนะครับผมอ่ะแล้วไปต่อกับหลักฐานตัวต่อไปเลยนะฮะเป็นตอนที่ตัวเจลเนี่ยมันพูดประโยคนี้เอาไว้นะครับว่า ทำไมไม่มีใครรู้เลยว่าว่าไลลามันเหี้ยขนาดไหนจริงๆมันอาจจะเป็นคำที่คนที่ไม่ชอบหน้ากันเนี่ยพูดก็ได้แต่ผมว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยตัวทั้งโฟนทั้งเจลเนี่ย มันจะดูเหมือนเป็นแบบผู้หญิงร้ายๆใช่ไหม และเราก็เห็นความร้ายของไลลามากขึ้นเรื่อยๆพอ ไอ้ประโยคนี้เนี่ยมันได้พูดขึ้นมาในประโยคหลังๆที่เราเริ่มเห็นไลลามันร้ายแล้วเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออหรือว่าจริงๆอ่ะไลลามันก็เหี้ยจริงๆแต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าโฟนกับเจลเนี่ยมัน มันเป็นคนดีแต่อย่างน้อยมันก็เหมือนกับ มันคงได้เห็นอะไรบางอย่างของตัวไลลาจริงๆแล้วแล้วผู้ชายเนี่ยยังไม่เห็นแล้วก็มีอีกประโยคนึงนะครับที่ผมชอบมากเลยก็คือตอนที่เจลเนี่ยมันพูดกับอีกเคนว่า เธอไม่รู้หรอกว่าความอิจฉาเนี่ยมันทำอะไรได้มากขนาดไหน น่าจะพูดประโยคประมาณนี้แหละมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออ คนที่อิจฉาไลลาเนี่ยแม่งมีเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นอย่างโซน่าอย่างเนทอย่างลิลลี่ เออมันเยอะแยะหมดอะไอความอิจฉาเนี่ยมันจะทำอะไรได้มากขนาดไหนจนถึงแบบลงมือฆ่าเพื่อนเลยหรือเปล่าข้อความนี้มันเป็นหินในหนังเนี่ยมันก็เดาได้หลายตัวเลยนะว่า มันจะเป็นใครกันบ้างถ้าความอิจฉาไลลาเนี่ยมัน ผู้ชายมันจะอิจฉาไลลาเรื่องอะไรนี่ยังนึกก็ไม่ออกนะแต่ถ้าคำพูดนี้มันมาจากฝั่งผู้หญิงและเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็มีหลายตัวละครเลยนะครับที่อาจจะ ใช้ความอิจฉาเนี่ยแล้วก็ กระทำการฆ่าเพื่อนได้นะครับผมอ่ะและปริศนาสุดท้ายนะครับที่ผมว่ามันน่าฉงนแล้วก็คาใจที่สุดเลยนะครับก็คือตอนที่ไอ้โบโซ่เนี่ยมันเดินมาเห็นแล้วนะครับว่าบิลเนี่ยฆ่าแดนแต่ไม่รู้สึกกลัวไม่ตกใจด้วยและแถมยังช่วยอำพรางศพให้อีก มันก็ทำให้ผมคิดว่าทำไมโบโซ่มึงไม่ตกใจกลัววะ หรือว่าจะเป็นไปได้ไหมว่าตัวโบโซ่เนี่ย มันรู้ฆาตกรตัวจริงอยู่แล้วว่าเป็นใคร ก็เลยไม่กลัวบิลหรือว่าต้องการที่จะ ใช้บิลซึ่งตัวบิลเองเนี่ยก็ยังงงเลยนะว่าแบบไอ้โบโซ่เนี่ยมาช่วยมันอำพรางศพทำไมและเหตุผลของไอ้บิลก็คือว่า ไม่อยากให้ไมค์รู้เรื่องนี้เพราะไม่อยากให้ไมค์เกลียด ก็เลยงงว่า บิลฆ่าแดน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่ไมค์จะเกลียดมึง ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย หรือเป็นไปได้ไหมว่าไมค์ชอบแดน ก็เลย ไม่อยากให้ไมค์รู้ว่าแดนตายแล้ว อย่างเงี้ยเหรอ และคำพูดอีกคำหนึ่งเนี่ย ไอ้โบโซ่เนี่ยก็บอกว่าลิลลี่ก็ไม่อยู่แล้ว ที่เหลือก็แค่โซน่า ประมาณว่าไอ้กลุ่มผู้หญิงเนี่ย ซึ่งตอนนี้เหลือเนท เหลือโซน่า เหลือไมค์เนี่ย มันคนที่เป็นปัญหาเนี่ยเหลือแค่โซน่าคนเดียว ซึ่งจากคำพูดนี้เนี่ยมันก็ยิ่งชัดเจนเลยว่าไอ้โบโซ่เนี่ย ชอบไมค์ชัวร์ ไอ้เนี่ยชอบบิลเนี่ยชอบเนทชัวร์ และที่เหลือไอโซน่าเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเก็บเอาไว้แล้ว ก็คือไปฆ่าไอโซน่าเลย มันก็เป็นไปได้ว่าไอโบโซ่เนี่ยก็น่าจะรู้ด้วยว่าบิลเนี่ย ชอบเนท อันนี้เนี่ยก็คือ ข้อมูลเท่าที่ผมดูมันจนถึง สี่ อี พี นะ มีประมาณนี้ อ่ะ และเราก็ มาสรุป ความน่าจะเป็นในการหาฆาตกรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งจาก อี พี สาม อี พี สี่ เนี่ยก็ทำให้ผมไขว้เขวมากเลยนะครับ ว่าใครเนี่ยจะเป็นฆาตกรกันแน่ แต่ผมเดาว่ายังไง คนที่ฆ่าไลลากับคนที่ฆ่าเพื่อนเนี่ยน่าจะคนละคนกัน และฆาตกรเนี่ยอาจจะมี สองคนก็ได้นะครับผม หรือไม่ก็มีฆาตกร คนเดียว แต่มีผู้สมรู้ร่วมคิดหนึ่งอ่ะแต่ผมตีเป็นไอ้สมรู้ร่วมคิดก็เป็นฆาตกรไปแล้วกัน ซึ่งคนแรกเนี่ย ที่ผมสงสัยก็คือไอ้ ตัว โบโซกับไมค์นะครับผม เพราะว่าไอ้โบโซเนี่ย พอเห็นบิลแล้วเนี่ย ไม่ตกใจไม่กลัว ก็เลยคิดว่าไอ้โบโซเนี่ยน่าจะรู้ คืออย่างไอ้แดนกับบิลที่มันฆ่ากันเนี่ยมันเกิดจากความทะเลาะกัน เอ่อไม่เข้าใจกันพลาดพลั้งอะไรก็ว่าไปอย่าง แต่คนที่ ฆ่า แม็ก แล้วก็ทำให้ ลิลลี่จมน้ำอะไรเงี้ย อาจจะเป็นไปได้ว่า โบโซมันรู้ตัวจริงอยู่แล้วว่าใคร ก็เลยแบบไม่กระตกกระตากอะไร ซึ่งเป็นไปได้ไหมว่า ไมค์เนี่ย จะเป็นฆาตกร แต่ผมว่าอันนี้เนี่ยมันก็ยังมีความเป็นไปได้แบบไม่เยอะมากนะ ผมตีเป็นสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วกันนะ และอีกทฤษฎีต่อมานะครับผม ก็คือ พอผมเห็น อี พี สาม อี พี สี่ เนี่ยทั้ง ไอตัวโซน่าเนี่ยดูแบบ รักลิลลี่มากอะ่ะ ก็เลยเป็นไปได้ไหมว่าโซน่าเนี่ยอาจจะเป็นฆาตกรแล้วไอตัว ลิลลี่เนี่ย มันแค่จมน้ำไง มันไม่ได้ เห็นว่าตายเป็นศพ ผมก็เลยเดาว่าลิลลี่เนี่ยน่าจะยังไม่ตาย แล้วเป็นไปได้ไหมว่าทั้งสองคนเนี่ย ร่วมมือกัน ร่วมมือกันฆ่า ด้วยจากคำพูดของไอ้เจลที่พูดว่าแบบเธอไม่รู้หรอกว่าความอิจฉาเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้มากแค่ไหน ส่วนตัวลิลลี่เองเนี่ยที่พี่สาวตัวเองโดนฆ่าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรมากหรือเปล่า เพราะตัวไลลาเองเนี่ยมันก็ชอบกดขี่ด่าว่าลิลลี่มึงพยายามไม่พอ เบอร์แบบพ่อแม่ไม่สนใจมึงอะไรเงี้ย ความร่วมมือของทั้งสองคนทั้งลิลลี่ทั้งโซน่าจะร่วมมือกัน ฆ่าคนอื่นฆ่าไลลาเนี่ยผมว่าอันเนี้ยน่าจะมีความเป็นไปได้สักสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอ่ะแต่ตัวลิลลี่เองเนี่ยผมยังคาดเดาไม่จบนะครับผมว่า ลิลลี่เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าน่าจะฆ่าแม็กนะลิลลี่อาจจะรู้นะว่าแม็กเนี่ยเป็นคนปล่อยคลิปหรือเปล่าซึ่งผมไม่ได้บอกว่าลิลลี่เนี่ยแคร์ไลลาจนถึงขนาดไปฆ่าแม็กนะแต่อาจจะแคร์พ่อแม่ของตัวเองที่รู้สึกเสียใจมากๆที่มี คลิปนี้หลุดออกมาเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ตัวลิลลี่ไปฆ่าแม็กหรือเปล่า แต่นี้ก็ ยังเดาไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งน้องเนทขาเหล็กที่ผมสงสัยเป็นตัวละครแรกๆว่าเอ๊จะเป็นฆาตกรหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าจริงๆแล้วขามันไม่ได้เสียไม่ได้อะไรเนี่ย เฮ้ยผมมีความรู้สึกว่าเปลี่ยนไปนะ เพราะตอนแรกผมเข้าใจว่าเออมันมาขาเสียแค่ตอนจะขึ้นเกาะไหมแต่เหมือนแบบมัน มันขาเสียมานานแล้วอะตั้งเป็นห้า หก เจ็ดปีหรอกมั้ง เออมันก็เลยมีความเป็นไปได้น่าจะน้อยนะแต่ผมว่าไอ้การที่เขาขาพลิกขาเสียอะไรเงี้ยมันน่าจะมีที่มานะว่าใครเป็นคนทำ แต่เราไม่รู้ว่าหนังเนี่ยมันยังไม่เฉลยนะครับผมคือผมว่าสี่ตัวนี้เนี่ย คือเขาเกาะกลุ่มกันตลอดแล้วก็ไม่น่าจะเป็นฆาตกรไปได้นะอาจจะเป็นเพราะในเรื่องเนี่ยยังไม่ได้ใส่มาให้เขาเยอะหรือเปล่าคืออย่างไอ้เจล เจลกับโฟนเนี่ยโอเคอาจจะ เกลียดไลลากันทั้งคู่แต่ก็เป็นตัวละครที่แสดงออกอย่างตรงไปตรงมานะเกลียดก็คือเกลียดไม่ชอบก็คือไม่ชอบ กูจะเล่นงานมึงกูก็เล่นงานมึงเลย ผมเลยคิดว่า ตัวละครสองตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่น่าใช่ฆาตกรนะ ซึ่งมันต่างจากพวกโซน่าพวกไมค์ที่แม่งเหมือนแบบ มีความแบบ ไม่ชอบกันแต่ก็เก็บเอาไว้นินทากันลับหลังอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันน่ากลัวกว่านะคนอย่างเจโฟเนี่ยยังดูแบบ เออยังดูแบบสื่อสารกันตรงไปตรงมามากกว่าอีกอะและอย่างตัว เคนเนี่ย ก็ผมว่าก็ดูเป็นคนจริงจังตรงไปตรงมาดีนะ เอาจริงๆผมว่าตัวละครเคนเนี่ย ผมว่าผมชอบนะเพราะแม่งเท่ดี คือถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องของไอ้บิลกับไอ้แดนเนี่ย แต่ พอมันหมดความเคารพแล้วอ่ะ มันก็เป็นตัวละครที่แสดงออกมาตรงๆนะเรียกบิลว่าแบบมึงไอ้บิลไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ซึ่งแบบเออเฮ้ยตัวละครตัวนี้แม่งแบบมี feel แบบมี feel คุณธรรมอ่ะมี feel แบบ พระเอกโชเนนอ่ะเออแต่นี่ก็ยังไม่รู้นะว่าแบบมันจะไปเกลียดจะไปโกรธใครถึงขนาดฆ่าใครได้นะตัวเคนเนี่ยอืม เพราะเท่าที่ดูเนี่ยมันก็รักอยู่แค่สองคนเนี้ย เออมันก็ยังรักอยู่แค่สองคนอยู่กันแค่เนี้ยก็ไม่น่าจะไปฆ่าคนอื่นได้นะจะไปฆ่าแม็กทำไมอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างอ่าตอน อี พี แรกเนี่ยมันมีฉากหนึ่งที่เหมือนไอ้แม็กเนี่ยเดินมาด่า ไอ้เคนว่าแบบเอ้ยมึงเปิดเพลงเบาๆหน่อยมึงวันนี้มาอะไรไลลานเว้ยมึงอะไรเงี้ยแต่คือมันก็ทะเลาะกันแบบตรงไปตรงมาจะต่อยก็ต่อยกันมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้แหละคนปกตินะไม่ใช่มาแบบแม่งมาแค้นมาโกรธมาฆ่ากันลับหลังอะไรเงี้ยแต่ความขัดแย้งของเจลโฟนเนี่ยมันก็ทำให้ผมชอบตัว ละครโฟนมากขึ้นนะเพราะมันทำให้รู้สึกว่าจากผู้หญิงที่ดูแบบขี้กลัวกลัวผี เอเราจะอยู่บนเกาะนี้รอดไหมเนี่ยกลายว่า ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนจากผู้อ่อนแอเนี่ยกลายเป็นผู้ล่าแล้วหรือเปล่าส่วนเปโตเนี่ย ผมว่าก็เป็นตัวละครที่ ดูยังดูใจดีอยู่นะดูใจดีนูนุ่มนิ่มอ่อนหวานอยู่แล้วก็ไม่รู้สึกว่า จะไปฆ่าใครหรือว่าโกรธใครได้ยิ่งตอนที่คุยกันในกลุ่มสี่คนของพวกเขาเนี่ย ดูเป็นคนที่แบบว่า มีความเป็นผู้ใหญ่นะ ถึงจะเป็นรุ่นน้องแต่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ใจเย็น มากที่สุด ดูทรงแบบเหมือนไม่น่าจะ ฆ่าใครได้หรือเกลียดใครได้อะแต่ผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยอาจจะดูดีแต่สุดท้ายเนี่ย ถ้าเขาเอามาปั้นให้เป็นพลิกไปอีกด้านเนี่ยแม่งจะเป็นอะไรที่แบบเกินความคาดหมายมากเลยนะแต่อ่ะสรุปสุดท้ายนะครับยังไงเนี่ยฆาตกรเนี่ยผมก็เดาว่าน่าจะมีสองคนนะ และลิลลี่เนี่ย ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน ชัวร์อันนี้ อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต้องต้องมีลิลลี่ ต้องมีลิลลี่ชัวร์หนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้น แต่ตัวฆาตกรอีกตัวหนึ่งเนี่ยอ่ะผมว่าคนแรกยังไงลิลลี่เนี่ยต้องต้องมาแน่แล้วคนสองเนี่ยบอโซไมเนต เนี่ยต้องอยู่ในสี่คนนี้ แน่นอน <laughs> อ่าและเพื่อนๆที่ดูหนังเรื่องนี้นะครับคิดว่าใครเนี่ยเป็นฆาตกรกันแน่นะครับนอกจากบิลแล้วเนี่ยยังมีคนอื่นอีกหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาวิเคราะห์มาเดาด้วยกันได้นะครับผมซึ่งผมว่าซีรีส์ชุดนี้เนี่ยก็น่าจะมีไม่กี่ตอนนะเพราะว่าดำเนินเรื่องได้ไวมากเลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ครับผมโอมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ